วันนี้เราพาดูรังมดแดงกันเนาะ เนี่ยว่ารังมดแดงรังเนี่ย ไหนรังนี้แหละ รังแรก อันนี้รังที่สอง แต่ว่ามันร้าง ไป ข้ามไป ก็ตรงนี้มียาวๆ เลย อันนี้รังที่สามเป็นรังใหญ่ เมื่อวานมันทำรังบนต้นไม้ด้วย
Ameen al Ameen.
อะไร
ถอดปลั๊กในห้องหรือยัง
ถอดแล้ว นี่ นี่ เนี่ย ไอ้มดทุ่งเนี่ย ไอ้มดทุ่งเนี่ย เนี่ย เห็นไหม นั่นน่ะ นั่นน่ะ เอ้ย ไป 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 เลยมดกัด